ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ MONAI Channel Live นะครับประจำวันสำคัญวันนี้เลยครับก็คือวันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นวันสำคัญเพราะว่ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก ของรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในรายละเอียดเรื่องมติสำคัญที่ออกมามีผลอย่างไรต่อเรามีผลยาวนานแค่ไหนกระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่ไหนเดี๋ยวจะมาว่ากันในรายละเอียดฮะ แต่ขอเริ่มต้นด้วยคดีสำคัญที่หลายคนยังคงให้ความสนใจกันอยู่ต่อนะครับนั่นก็คือเรื่องของกำนันนกและการเสียชีวิตของสารวัตรศิวกรนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มีความคืบหน้าตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาประมาณหกโมงนะครับ ทางหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคเจ็ดเขาสนธิกำลังกันกับทางกองปราบปรามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไปเปิดปฏิบัติการตรวจค้นเป้าหมายทั้งบริษัทสถานที่ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่คาดว่าจะเชื่อมโยงกับทางกำนันนกรวมทั้งหมดคือ สิบห้า จุดในจังหวัดนครปฐมนะครับ สิบห้า จุดที่ว่านี้แบ่งเป็นอยู่ในอำเภอกำแพงแสน สอง จุดและอยู่ที่อำเภอเมือง สิบสาม จุดนะครับ แล้วหนึ่งในเป้าหมายสำคัญครับก็คือบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมบ้านหลังนี้เป็นของกำนันเต้งซึ่งเป็นคนสนิทของกำนันนกลักษณะก็เป็นบ้านสองชั้นนี่แหละครับรั้วรอบขอบชิดติดตั้งกล้องวงจรปิดเรียบร้อย แล้วทีนี้เองครับทางตำรวจก็ไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องของกำนันเต้งนะครับเดินทางเข้ามาตรวจสอบด้วยแล้วบอกว่ากำนันเต้งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านนานแล้วเพราะว่าเขามีภรรยาหลายคนก็เลยซื้อบ้านเอาไว้หลายหลังแล้วก็เปิดทำธุรกิจหลายอย่างด้วยยืนยันว่าเจ้าตัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้จักกับกำนันนกเพราะไม่ได้ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือเป็นนายหน้าที่ดินแต่อย่างใดแต่ทำธุรกิจรถสไลด์ เคยเปิดบูชาให้เช่าไอ้ไข่นะครับแล้วตอนนี้ก็ค้าขายอาหารอยู่ที่ต่างจังหวัดครับ แล้วจากนั้นปรากฏว่ามีผู้สื่อข่าวหลายสำนักทีเดียวสามารถติดต่อกับทางกำนันเต้งได้ครับแล้วกำนันเต้งซึ่งตามรายงานข่าวระบุว่าเป็นคนสนิทของกำนันนกเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ เขายืนยันนะครับว่าไม่รู้จักกับกำนันนกไม่เคยหัวประมูลอะไรด้วยตอนนี้เปิดร้านอาหารอยู่ที่ประเทศกัมพูชาครับแต่ก็ยอมรับว่าเคยมีคดีฆ่าคนตายเมื่อสิบปีก่อนแล้วก็พ้นโทษมาได้ห้าปีถึงมาครอบครองปืนที่ตำรวจไปตรวจเจอ ทั่วไปเนี่ยคนอาจจะมองว่าเขาไม่ดีแต่ถ้าไปสอบถามชาวบ้านก็น่าจะทราบดีว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนดี ส่วนคำว่ากำนันตัวเขาไม่ได้รับราชการแต่ว่าเคยติดคุกมาก่อนและคนในคุกก็เรียกกันเองเพราะว่ามักจะดูแลช่วยเหลือผู้อื่นเพราะฉะนั้นแม้จะชื่อว่ากำนันเต้งแต่อันเนี้ยเป็นคำเรียกที่คนอื่นเขาเรียกแต่เจ้าตัวไม่ได้เป็นกำนันแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการตรวจสอบ สิบห้า จุดฮะหลักๆก็จะไปเจอปืนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวจากนี้ไปส่วนสำคัญก็คือการไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนี่แหละครับ รวมไปถึงเรื่องการประมูลโครงการสำคัญสำคัญของทางจังหวัดนครปฐมเขา แล้วขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งนะครับกับการเสียชีวิตของทางด้านผู้กำกับเบิ้มนะครับวันนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายร่างศพของผู้กำกับเบิ้มจากวัดตรีทศเทพนะครับ โดยครอบครัวได้เดินทางไปรับแล้วจากนั้นก็เคลื่อนย้ายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งวันนี้ก็มีนักข่าวได้ไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายร่างของผู้กำกับเบิ้ม โดยเฉพาะทางด้านของน้องชายพันตำรวจเอกวชิรานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้สั้นๆบอกว่าผมรักพี่ชายผมผมรู้ว่าเขาเป็นนักรบต้องรับผิดชอบนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างที่บอกไปรวมไปถึงบรรดาเครือข่ายต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางกำนันนกเนี่ยจะว่าอย่างไรบ้างอ่ะ เรื่องคดีอาชญากรรมก็ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าวันนี้ต้องให้เวลามากหน่อยนะครับกับมติจากที่ประชุมครม.นัดแรกของรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินที่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงการปรับลดค่าใช้จ่ายนะครับครม.เขาเคาะออกมาค่าใช้จ่ายอย่างแรกที่ลดลงแน่นอนแล้วครับนั่นก็คือค่าไฟจากณปัจจุบันเราจ่ายค่าไฟกันอยู่สี่บาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อหน่วยนะครับก็จะปรับลงมาเหลืออยู่สี่บาทสิบสตางค์ต่อหน่วยตั้งแต่บินเดือนนี้เลยครับก็คือเดือนกันยายนหกหกเป็นต้นไปนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูครับว่าจะสามารถปรับลงมาแล้วเหลือสี่บาทสิบสตางค์เนี่ยจะได้ยาวนานแค่ไหนนะครับ แล้วทีนี้เองสี่บาทสิบสตางค์ที่ว่าเนี่ยหลักๆก็แน่นอนครับมาจากการยืดการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ตัวถัดมานอกจากค่าไฟที่มีการปรับลดลงแน่นอนแล้วเช่นเดียวกันนั่นก็คือราคาน้ำมันดีเซลครับ โดยราคาน้ำมันดีเซลก็มีการปรับลดลงสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับโดยเป็นการลดการจัดเก็บเงิน เพื่อที่จะไปจ่ายภาษีสรรพสามิตลงครับ ซึ่งมีผลเมื่อไหร่มีผลคือวันพุธหน้ายี่สิบกันยายนหกหกนะครับ ต้องรอหนึ่งสัปดาห์ก่อนเพื่อจะไปเคลียร์สต็อกน้ำมันของเก่ารวมถึงปรับกฎปรับเกณฑ์อะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งการปรับลดการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตมีเป้าหมายให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมันต่ำกว่าสามสิบบาทต่อลิตรลงมาให้ได้ก็น่าจะเหลือสักประมาณยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ แต่ทีนี้การปรับลดการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตเนี่ยจะมีผลไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมหกหกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอลุ้นต่อฮะเรื่องของราคาพลังงานเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวของแถบยุโรปความต้องการใช้พลังงานความต้องการใช้น้ำมันมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็จะถีบตัวสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยแล้วมันไปมีผลต่อเชื้อเพลิงที่เป็นต้นทุนในการผลิตไฟฟ้า แล้วก็ไปมีผลต่อราคาน้ำมันสำเร็จรูปเช่นเดียวกันดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลจึงปรับลดลงต่ำกว่าสามสิบบาทต่อลิตรไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูสถานการณ์รัสเซียยูเครนและความต้องการใช้พลังงานต่อฮะ ค่าไฟลดแล้ว น้ำมันดีเซลจะปรับลดลงยี่สิบกันยายนหกหกส่วนน้ำมันเบนซินบ้าง น้ำมันเบนซินเนี่ยจะมีความพิเศษสักเล็กน้อยครับเพราะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคบอกเอาไว้ว่าน่าจะเป็นการช่วยเหลือเฉพาะเจาะจงเป็นรายกลุ่มในการปรับลดให้กับกลุ่มที่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันเบนซินเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพยกตัวอย่างเช่นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างยกตัวอย่างคนขับรถแท็กซี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันพ่อแม่พี่น้องที่ ประกอบธุรกิจหรือประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านการขนส่งแล้วเบนซินเนี่ยเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพของท่านเขาจะมีวิธีการจำเพาะเจาะจงในการปรับลดราคาเบนซินให้กับท่านอย่างไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆตอนนี้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนขับรถแท็กซี่เนี่ยน่าจะได้ซื้อเบนซินที่ถูกกว่า คนอื่นๆเขานะครับ ถัดมาคือเรื่องของก๊าซหุงต้มฮะ ก๊าซหุงต้มแม้ว่าตอนนี้มีการอุดหนุนมากอยู่แล้วแล้วมาเจอเข้ากับราคาเชื้อเพลิงราคาพลังงานในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นแต่ทางรัฐบาลยืนยันยังคงตรึงราคาก๊าซหุงต้มเท่าเดิม ถังขนาดสิบห้ากิโลกรัมจะอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบสามบาทไปจนถึงสิ้นปีนี้ก่อนนะครับแล้วจากนั้นค่อยมีการพิจารณาต่อเพราะฉะนั้นพอจะกำหนดเรื่องของต้นทุนก๊าซหุงต้มที่นำมาใช้ในการประกอบอาหารและประกอบอาชีพได้สำหรับหลายท่านทีเดียว ถัดมาครับ เรื่องของการให้ฟรีวีซ่าบ้างให้กับนักท่องเที่ยวสองประเทศไม่ต้องขอวีซ่าในการเดินทางเข้ามาเมืองไทยนะครับย้ำว่านี่คือฟรีวีซ่าไม่ใช่การลดค่าธรรมเนียมการขอวีซ่านะแต่ฟรีวีซ่าเลยคือไม่ต้องขอวีซ่าครับให้กับนักท่องเที่ยวจีนและนักท่องเที่ยวของคาซัคสถาน โดยมีผลตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน หกหก ไปจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวปีหน้า หกเจ็ด เนี่ยกุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบเก้า วันนะครับ แล้วระยะเวลาที่มีการให้ฟรีวีซ่ากับนักท่องเที่ยวจีนและนักท่องเที่ยวคาซัคสถานหลายคนอาจสงสัยต่อทำไมถึงให้ยาวนาน ห้า เดือนด้วยกันที่ไม่ต้องขอวีซ่าเข้ามาเมืองไทยเลยเหตุผลทำไมเป็น ห้า เดือนดูจากปฏิทินแล้วบอกได้เลยแบบนี้ครับเพราะประเทศจีนเขาจะมีสองเทศกาลสำคัญฮะเริ่มต้นจากเทศกาลแรกที่เป็นวันชาติวันหยุดยาวของเขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกหก จนถึงวันที่ หก ตุลาคม หกหก ครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราพอฟรีวีซ่าปุ๊บนักท่องเที่ยวจีนไม่ต้องขอวีซ่า หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งว่าจีนต้องเดินทางมาเที่ยวไทยเพียบแน่นอนเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายปลายทางให้ได้ แปดเดือนแรกที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยประมาณ สองล้านสองแสนคนเท่านั้นจากเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ตลอดทั้งปีนี้อยากเห็นนักท่องเที่ยวจีน ห้าล้านคนฮะคุณดูตัวเลขยังขาดจากเป้าห่างจากเป้าอีกไกลมากฮะแล้วระยะเวลาเหลือแค่สี่เดือนล่นเข้ามาเต็มทีแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรก็ต้องใช้ฟรีวีซ่าอัดเข้าไปเลยครับโดยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเห็นผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการเอาไว้พอมีฟรีวีซ่าปุ๊บเอาละปีนี้นักท่องเที่ยวจีนน่าจะขยับเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ล้านสองแสนคนหรือ สี่ล้านกลางๆก็ได้นะครับจึงมีหวังให้นักท่องเที่ยวจีนมากระตุ้นเศรษฐกิจไทยกันหน่อยครับ แล้วนอกจากเทศกาลที่เป็นวันชาติวันหยุดยาวของจีน ยี่สิบเก้า กันยายน หกหก ถึง หก ตุลาคม หกหก แล้วอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญซึ่งไทยเราก็หมายมั่นปั้นมือเหมือนกันขอให้นักท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยเยอะๆนั่นก็คือช่วงตรุษจีนครับ ตรุษจีนในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งยังอยู่ในช่วงฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนอยู่ครับตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน หกหก จนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เพราะฉะนั้น สอง ช่วงนี้ เป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์เทศกาลสำคัญเลยครับที่ไทยเราหวังให้นักท่องเที่ยวจีนต้องมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยให้ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมาได้หรือเปล่าท่ามกลางเศรษฐกิจของจีนที่ยังไม่สู้ดีนักแล้วพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนที่มาต่างประเทศก็มีการปรับเปลี่ยนไปพอสมควรจะเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักกำลังซื้อสูงเป็นหลักณขณะนี้ รวมถึงต้องดูในมิติของความมั่นคงควบคู่ไปด้วยนะครับว่าพอฟรีวีซ่าปุ๊บ คนที่มาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเพียงแค่เฉพาะนักท่องเที่ยวก็ได้มีใครหลบหนีคดีมาไหมมีใครเป็นสีเดาสีเทาสีดำมาบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ฝ่ายความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศอาจต้องคัดกรองมากหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องของนักท่องเที่ยวคาซัคสถานก็เป็นอีกหนึ่งตลาดครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือเหมือนกันว่าจะสามารถเดินทางเข้ามาเมืองไทยได้มากๆเพราะเดี๋ยวช่วงสิ้นปีนี้เข้าสู่หน้าหนาวเขาอาจจะอยากหนีหนาวมาเที่ยวเมืองไทยก็ได้อ่ะก็มีความคาดหวังอย่างนั้นนะครับดังนั้นฟรีวีซ่าคือความหวังในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแบบเร่งด่วนก่อนในช่วงที่เรากำลังรอคอยมาตรการใหญ่มาตรการสำคัญอย่างเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยังไม่พอครับอีกหนึ่งเรื่องฮะ อันนี้เกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้องข้าราชการทุกท่านนะครับโดยปกติเวลาท่านได้เงินเดือนเนี่ยท่านได้หนึ่งเดือนหนึ่งรอบครับ แต่ทางด้านของครม.คุณเศรษฐาเคาะมาแล้วเดี๋ยวตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดพ่อแม่พี่น้องข้าราชการจะแบ่งการให้เงินเดือนท่านเป็นสองรอบต่อเดือนแทนนะครับนั่นก็แสดงว่าเงินเดือนต่อเดือนที่ท่านได้เนี่ยเท่าเดิมก็จริงแต่ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ง่ายมากขึ้น พอผ่านไปครึ่งเดือนท่านได้มาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วจากนั้นพอสิ้นเดือนท่านได้มาอีกครึ่งหนึ่งง่ายๆเหมือนกับวันหวยออกนะฮะหรือว่าให้แบบรายปักก็ได้เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็จะช่วยให้ท่านจะสามารถ เตรียมความพร้อมในการดูแลรายรับรายจ่ายของท่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะเพราะว่าบางทีเรารอกว่าเงินเดือนจะเข้าสิ้นเดือนเนี่ย มันหมดเกลี้ยงไปตั้งแต่ ผ่านวันที่เงินเดือนออกไปหนึ่งวันสองวันหรือไม่เกินสัปดาห์เงินก็หมดแล้วนะครับพอมีการทยอยให้เนี่ยจะนำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้เงินด้วยพอสมควรฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจนะแต่ก็ต้องมีการไปปรับเรื่องของกฎระเบียบอยู่เหมือนกันจึงต้องใช้เวลากว่าจะเห็นผลกับการซอยการแบ่งเงินเดือนให้ข้าราชการเป็นสองรอบต่อเดือนก็เลยไปเริ่มต้นในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทนนะครับ อีกหนึ่งเรื่องอันนี้บางท่านอาจจะมองข้ามไปรู้สึกว่าไม่น่าสนใจกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงแต่ผมอยากขยายความเพิ่มเติมฮะ เพราะที่ประชุมครม.เห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาครับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านี้มีประธานก็คือท่านนายกเศรษฐาอยู่แล้วแล้วมีรองประธานคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรด้วยแล้วโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ก็จะมาโยงเข้ากับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านี่แหละครับเพราะคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านี้จะมีการไปจัดทำในหลักการและรายละเอียดในการผลักดันและเดินหน้าโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เพื่อไทยก็หมายมั่นปั้นมือเหมือนกันจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับคนไทยจะช่วยเพิ่มการจ้างงานให้กับคนไทยได้นะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะมีการจัดตั้งเป็นศูนย์บ่มเพาะ ซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาในแต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดทั้งส่วนชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ในส่วนกลางด้วยให้เราไปเรียนกันได้แบบฟรีๆครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนเรื่องของการร้องเพลงการเต้นการทำอาหารเรื่องของการทำศิลปะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์จะมีจุดตั้งต้นจากศูนย์บ่มเพาะที่ว่านี้ให้เราไปเรียนให้เราส่งลูกส่งหลานไปเรียนครับแล้วจากนั้นพอมีทักษะขึ้นมาปุ๊บก็จะตามมาด้วยการหางานที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเตรียมตำแหน่งงานเอาไว้ยี่สิบล้านตำแหน่งด้วย แล้วกลุ่มคนที่เขาผ่านการฝึกอบรมมาแล้วเนี่ยก็จะมีรายได้ขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน บาทต่อปีได้นะครับ แล้วตำแหน่งงานก็จะมีเอาไว้รองรับ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง แล้วขณะเดียวกันจะมีหน่วยงานที่เขาจะดูแลเป็นหน่วยงานหลักส่วนกลาง ซึ่งมีหมดทั้งงบประมาณเอ่ยทั้งกฎหมายที่อยู่ในมือเอ่ยเป็นหน่วยงานที่มีชื่อว่า ทักก้า Thailand Creative Content Agency นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวรอดูให้ดีฮะ รัฐบาลก็จะผลักดันแล้วก็เดินหน้าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลในเรื่องนี้นะครับ วันนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมมากมายนัก ผมเชื่อว่าณขณะนี้เนี่ยหลักๆคงมีการจัดทำเรื่องของแอปพลิเคชันกันอยู่กับการใช้บล็อกเชนมา ว่าต้องมีหลักกงหลักเกณฑ์เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงบ้าง ตีวงรัศมี การดูพื้นที่ในการใช้เงินต้องเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าการใช้แต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีเงื่อนไขของระยะทางที่แตกต่างกันแน่นอนฮะ คือบางพื้นที่เช่นในเมืองกรุงเทพมหานครอย่างเนี้ยหรืออำเภอเมืองแต่ละที่เนี่ยด้วยความที่มีห้างมีร้านค้าอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดรัศมีก็คงจะกำหนดตามกฎเกณฑ์เดิมนั่นแหละคือ สี่ กิโลเมตร แต่บางอำเภอที่อยู่รอบนอกของจังหวัด บางอำเภอที่อยู่ไกลหน่อย ร้านค้าในหมู่บ้านแทบจะไม่มีเลย การจะไปซื้อข้าวซื้อของในรัศมี สี่ กิโลเมตรจากที่อยู่ก็จะยากหน่อย ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแบบ tailor-made เป็นสูตรตัดเฉพาะสำหรับ ประชาชนแต่ละคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปให้ได้นะครับ จึงเป็นโครงการที่มีรายละเอียดในการจัดทำเนี่ยค่อนข้างจะยากเหมือนกัน แต่เชื่อว่ารัฐบาลทำสำเร็จฮะ แม้กระทั่งเรื่องของเม็ดเงินที่จะมีการจัดหามาเนี่ย คือถ้าเกิดหาไม่ได้เลยจริงๆเนี่ย คุณก็ไปขอมาก่อนได้เลยครับ จากรัฐวิสาหกิจ คุณก็ไปขอมาก่อนได้เลยครับ จากทางธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ แล้วจากนั้นเดี๋ยวพอคุณเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น จากการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจค่อยเอาไปคืนเขาก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณสามารถจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้เพิ่มเติมจากโครงการนี้ ค่อยเอาไปคืนเขาก็ได้ ก็ใช้นโยบายกึ่งการคลังไปก่อน เพื่อที่จะได้สามารถผลักดันเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้ได้ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีแผนในการใช้เงินรอเอาไว้อยู่แล้วฮะ ผมเชื่อเลยว่าแต่ละคนเนี่ยวาดฝันเอาไว้แล้ว หนึ่งหมื่น บาทฉันได้มาปุ๊บ ฉันจะเอาไปซื้ออะไรบ้าง หนึ่งหมื่น บาท ครอบครัวฉันได้มาปุ๊บ มีอยู่สี่คนกลายเป็น สี่หมื่น จะเอาไปซื้ออะไรบ้าง บริโภคอะไร เตรียมลงทุนอะไร ผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีแผนในการใช้จ่ายรองรับเอาไว้ น่าจะครบถ้วนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรัฐบาลเร่งผลักดันอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ เรื่องของมาตรการสำคัญสำคัญของรัฐก็น่าจะประมาณนี้ น่าจะครบถ้วนนะ แต่ว่าทีนี้ที่ผมอยากพาไปดูเพิ่มเติมหน่อยฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญระดับโลกนะครับซึ่ง เรากำลังรอผลอยู่นะแต่ว่าผลเนี่ยยังไม่ออกมาดีและผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขาจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการหรือเปล่า อย่างที่ผมเคยรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการพบปะกันของผู้นำสองประเทศ สองประเทศที่ว่านี้ก็คือผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคิมจองอึนเดินทางไปที่รัสเซียหารือกับทางผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีปูตินครับ สถานที่ที่ทั้งสองคนไปพบเจอกันก็คือศูนย์อวกาศวอสตอชนีคอสโมโดรมอยู่ทางตะวันออกไกลของรัสเซียครับ แล้วทีนี้ก่อนจะเดินทางไปถึงเนี่ยคิมจองอึนต้องมีการผ่านแดนก่อน โดย ระบบขนส่งที่ทางคิมจองอึนใช้ในการเดินทางเป็นขบวนรถไฟหุ้มเกราะกันกระสุนนะครับ แล้วก่อนที่จะไปถึงจุดที่มีการนัดกับทางปูตินเอาไว้เนี่ยก็มีการผ่านบริเวณชายแดนที่เมืองคาซานแล้วด้านหนึ่งทางผู้นำของเกาหลีเหนือให้สัมภาษณ์เอาไว้ที่เมืองคาซานที่ว่านี้น่าสนใจคิมจองอึนเขาบอกแบบนี้ครับ การเดินทางไปรัสเซียของเขาเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนของเกาหลีเหนือถึงการจัดลำดับความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกากำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดถึงการเจอกันของสองผู้นำว่าจะมีการซื้อการขายอาวุธหรือเปล่าซึ่งก็เชื่อว่ามีแน่แต่ทีนี้การจะดำเนินการต่อไปจากฝั่งของตะวันตกจะมีการดำเนินการอย่างไรเพราะคว่ำบาตรก็คว่ำไปเยอะแล้วหรือจะมีการออกประนงประนามอะไรหรือไม่อันนี้จับตาดูให้ดีฮะเพราะการหารือของปูตินกับทางคิมจองอึนเนี่ยก็เป็นการหารือแบบปิดเป็นการหารือแบบลับอยู่นะครับยังไม่รู้ว่ารายละเอียดผลลัพธ์จากการหารือจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการหรือไม่หรือจะเก็บเอาไว้ เพราะว่าด้านนึงเนี่ยถ้าเกิดไปดูทางด้านของแผนที่อันนี้ก็น่าสนใจฮะ ด้วยความที่ ตะวันออกไกลของรัสเซียเนี่ยคือสมชื่อจริงๆอ่ะประเทศรัสเซียเนี่ยคือกว้างใหญ่ไพศาลมากคุณเอ้ย แล้วความกว้างใหญ่ไพศาลที่ว่านี้เนี่ยจะมีติ่งหนึ่งของฝั่งตะวันออกของรัสเซียที่มีพรมแดนเนี่ยติดกันอยู่กับทางชายแดนของประเทศเกาหลีเหนือเลยครับผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แล้ว แต่ไม่น่าจะเกินแบบร้อยกิโลเมตรอ่ะคือเป็นชายแดนแบบแคบๆเองนะครับหลักประมาณแบบหลายสิบกิโลเมตรแค่นั้นเองแต่ว่าทีนี้สมมติว่าจะมีการขนส่งลำเลียงอาวุธเนี่ยนะจากเกาหลีเหนือไปให้กับทางด้านของรัสเซียเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเขากำลังขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่อยู่แล้วเกาหลีเหนือก็พอจะมีศักยภาพในการผลิตกระสุนปืนใหญ่รวมไปถึงอาวุธปืนบางชนิดที่ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากนัก สมมุติทางรัสเซียสั่งซื้ออาวุธจากทางเกาหลีเหนือไปคุณนึกภาพตามดูนะจากแผนที่โลกเนี่ยนะฮะจากตะวันออกไกลของรัสเซียเนี่ยกว่าจะขนอาวุธไปจนถึงเมืองหลวงกรุงมอสโกของรัสเซียได้ระยะทางประมาณ เก้าพันสองร้อย กิโลเมตรแล้วฮะคือไกลมากฮะถ้าไม่ได้นั่งเครื่องบินมาแต่ว่าขนส่งทางรถไฟเนี่ยก็น่าจะนานมาก แล้วจากนั้นถ้าสมมุติว่ารัสเซียจะนำอาวุธจากเกาหลีเหนือไปใช้ต่อที่ยูเครนก็ต้องส่งต่อจากทางกรุงมอสโก ไปบริเวณชายฝั่งด้านตะวันตกของรัสเซียที่อยู่ติดกับตะวันออกของยูเครนอีกนะครับก็จะมีเรื่องของการขนส่งที่น่าจะท้าทายแล้วก็เป็นต้นทุนที่สูงมากอยู่พอสมควรแต่เอาล่ะด้วยความที่ตอนนี้ก็โดนคว่ำบาตรด้วยกันทั้งคู่การจะไปจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับรัสเซียในการเดินหน้าปฏิบัติการทางการทหารต่อก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแล้วอีกด้านหนึ่งผลพวงจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกก็กระทบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียกระทบต่อการจัดหาชิ้นส่วนและอะไหล่ในการผลิตอาวุธของรัสเซียเองเหมือนกันก็เลยมีความจำเป็นว่าทำไมรัสเซียเนี่ยช่วงนี้จึงมีความจำเป็นต้องไปหารือกับคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ แล้วถึงขนาดผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคิมจองอึนยอมเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบสี่ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการส่งสัญญาณนี้ไม่ใช่สัญญาณธรรมดาแต่เป็นสัญญาณสำคัญที่มีนัยยะต่อภูมิรัฐศาสตร์ของโลกแน่นอนฮะว่าปูตินกับคิมจองอึนหารือกันเรื่องอะไรจะจบเพียงแค่การแลกเปลี่ยนซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์ไหมหรือจะมีอะไรมากกว่านั้นโดยเฉพาะการซ้อมรบร่วมถ้าสมมุติว่าปูตินชวนคิมจองอึนซ้อมรบร่วมแล้วก็ไปชวนทางด้านจีนซ้อมรบร่วมกันอีกก็จะกลายเป็นสามประเทศที่มีโอกาสซ้อมรบร่วมกันในทะเลทางตะวันออกไกลของทางรัสเซียเขาแล้วก่อนหน้านี้คาบสมุทรเกาหลีทางด้านของสหรัฐก็หารือกับเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาให้ด้วยโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็มีการซ้อมรบร่วมกันอีกก็จะกลายเป็นสามต่อสาม Enemy Game ได้นะครับจึงต้องจับตาบริเวณคาบสมุทรของเกาหลีเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยแนวโน้มก็คือตึงเครียดตึงเครียดแล้วก็ตึงเครียดอยู่ณเวลานี้นะครับ อ่ะ ก็ขออนุญาตเล่าประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ขออภัยด้วยที่มาช้านะครับเพราะว่า วันนี้ทำงานหลายอย่างมีหลายรายการต้องดูแลอยู่นะครับ ก็เล่าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะครับไลฟ์ใน TikTok เนี่ยก็คือบ่ายโมงครึ่งท่านไหนติดตาม TikTok MONAI Channel อยู่แล้วรบกวนฝากกดติดตามทางเพจ Facebook MONAI Channel เหมือนกันนะครับเพราะว่าไลฟ์ใน TikTok เนี่ยผมจะไม่ได้เก็บเอาไว้จะลบเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากดูย้อนหลังสามารถไปดูย้อนหลังกันได้ผ่านทางเพจ Facebook MONAI Channel แล้วใน TikTok เนี่ยก็ไม่สามารถส่งกิฟต์มาให้ตอนไลฟ์ได้นะครับเป็นกฎกติกาของ TikTok เขาแต่ท่านสามารถสนับสนุน MONAI Channel ได้ ด้วยการส่ง star ดาวมาให้ได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook MONAI Channel หรือจะไปที่ YouTube ก็ได้ชื่อเดียวกันเป๊ะเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับผม แล้ววันนี้หุ้นไทยร่วงไปสิบจุดฮะ เดี๋ยวจับตาดูให้ดีครับเพราะว่า ขอตลาดหุ้นอีกนิดนึง คือ วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยไม่ได้ขานรับมากนักนะเกี่ยวกับมาตรการที่ออกมาจากทางครม.ชุดใหม่นะครับคือด้านหนึ่งก็ทราบข่าวกันอยู่แล้วแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิต่อเนื่องมา โหผมว่าสัปดาห์เศษๆแล้วอะ อันนี้ก็น่าสนใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจโลกณเวลานี้นะครับแล้วปรากฏว่าผล ตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยฮะ คือเอาละด้านหนึ่งก็จับตาดูกันอยู่ว่าตกลงเฟดจะมีการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยไหมหรือว่าเอาขนาดนี้เนี่ยพอแล้วแล้วก็ทรงระดับสูงต่อไปก่อนแล้วก็ไปดูภาวะเงินเฟ้ออีกเดี๋ยวต้องไปดูเงินเฟ้อของสหรัฐอีกนะครับว่าจะทรงๆหรือมีแนวโน้มปรับลงหรือยังถ้าเกิดยังขึ้นต่ออีกจากตอนนี้ที่ราคาน้ำมันเนี่ยมันเริ่มฟื้นตัวเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงเลยครับว่าเศรษฐกิจโลกต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังบ้างที่ทำให้บอนด์ยิลด์หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐเร่งตัวขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ อ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ MONAI Channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม